สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับที่พักกันแล้วนะคะ จากการตกหมึกครั้งนี้นี่ได้ปลาหมึกมากี่ตัวเนี่ย
ได้หลายตัวเลย พัด
ได้หลายตัวอยู่แต่รอ
พัดได้เยอะมากที่สุดเลย
รอนานมาก
กี่ตัวคะได้ได้เยอะสุดเนี่ย
ได้หลายตัว
พัดได้เยอะสุดสองตัว
แต่ว่าที่อิ่มเนี่ยคือปลา
จากใครตกคะ
คือปลา
ที่พี่เขาตกได้ไม่
ที่พี่เขาตก
จากพี่เขา
ได้อยู่ในพวกเรายี่สิบกว่าคนใช่
ใช่
สรุปแล้วพวก
คือพวกเราอ่ะอ่อนไหวมากอ่ะ
ใช่
อ่า
น้อยมากนี่คือคันเบ็ดนี่คือกุ้งเรืองแสงนะปึ้งปึ้งปึ้ง
ไม่สามารถ
ที่
ซึ่งปลาหมึกไม่
จับปลาหมึกได้ไหมคะ
ไม่ได้สักตัวเลย
ที่ปลาหมึกนี่ไม่สงสัยปลาหมึกไม่รู้จักอ่ะ
จำไม่ได้เลยจะเอาเบ็ดตีหัวปลาแทน
เออจำไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราจะซูมไปหาคนที่ได้กินปลาเยอะๆนะคะ แทะปลาไปเยอะๆ รู้สึกยังไงบ้างคะ หลังจากแทะปลาไปเยอะมาก
รู้สึกดีใจครับที่ได้แทะปลาที่ตัวเองไม่ได้ตกเอง
อร่อยแค่ไหนคะ
สุโค่ย
ส่วนคนนี้ได้นอนไปนานมากไม่ได้กินอะไรเลยเป็นยังไงบ้างคะ
กินนะ นอนจนหายเมาเลย
นี่เป็นบุคคลที่เมาเรือ และนี่เป็นบุคคลที่
อันนั้นเป็นแบบ
ตกไม่ได้ นอนและหลับ
เหมือนคนเช่าหอนอน
เหมือนซื้อรถทัวร์ รถตู้
เออเหมือนรถรถทัวร์นอน
นี่คือใครคะ
ลูกพี่
ยากู
ลูกพี่เราตกได้ไหมคะ
ลูกพี่ตกได้ไหม
ตกไม่ได้
ตกไม่ได้
คนเป็นถึงขั้นลูกพี่เขาไม่ต้องตกปลาเขา
ใช่
ลูกพี่อ่ะให้ลูกน้องตกสมุน
ชิล
สมุน
ลูก
สมุน
ก็หลับ
น้องก็ตกไม่ได้เหมือนกัน
แล้วทำไมสมุนถึงนอนนิ่งโดยที่ไม่มีปลาคะ
เอ๊มีคนอยู่ข้างบนอีกสวยนะ
ตอนนี้
รายงานยัง
ไปดับไปแล้ว
คนคนนั้นก็คือเฟิร์นขึ้นไปนอนชิลมาก คนนี้คือคนที่ถ่ายรูป อาจจะหน้าใหญ่นิดนึง
เพราะว่าอ้วน
อ่าจบการรายงานเพียง
ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ